มาอัปเดตโปรเน็ตซิมเติมเงินของ AIS กันต่อนะครับ โปรยังต่อมาให้ครบทุกตัวอยู่เหมือนเดิมเลย แต่ที่มีเพิ่มเติมคือจะมีเน็ตแถมเบิ้ลเพิ่มไปให้อีกเดือนละ ยี่สิบ กิกะไบต์ อันนี้ทั้งคนที่กำลังคิดจะสมัครใหม่ แล้วก็คนที่เคยสมัครไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะกับใครที่กำลังสงสัยว่าทำไมตัวเองกดรับเน็ตแถมของเดือนที่สองไม่ได้ เดี๋ยวคลิปเนี้ย ผมอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง MrFharl นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตโปรเน็ตการเปิดเบอร์ใหม่ของ ซิม One-two-Call หรือซิมเติมเงินของ AIS นะครับ จะเป็นโปรเฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่หรือการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ คุณจะไปเปิดเบอร์ใหม่มาสมัครก็สมัครได้ คุณจะย้ายค่ายเบอร์เดิมมาสมัครก็สมัครได้ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันคือไม่เกิน เจ็ด วันครับ ถ้าจะใช้เบอร์ใหม่มาสมัครก็ต้องเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนเปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วัน การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเช่นกัน คุณก็ต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน เจ็ด วัน หลังจากที่คุณทำรายการย้ายค่ายมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้ว มันจะไม่สามารถสมัครโปรในคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับโปรเน็ตทั้งหมดที่เราเพิ่งอัปเดตไปให้ในคลิปที่แล้วอ่ะ ของเดือนนี้ก็ยังต่อโปรมาให้ครบทุกตัวนะครับ แต่จะมีเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อยในส่วนของโปรที่ได้รับเน็ตแถมครับ คือโปรไหนที่ได้รับเน็ตแถมมาเดือนนี้ก็ยังจะได้อยู่ตามเดิม แต่จะมีพิเศษเพิ่มเติมมาให้คือตั้งแต่เดือนที่สองเป็นต้นไป มันจะมีเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มให้อีกเดือน ยี่สิบ กิกะไบต์ครับ ย้ำว่าเบิ้ลเข้าไปให้นะครับ อย่างเหมาเหมาสามร้อยอ่ะ เดือนแรกมันจะได้เน็ตแถมไป ยี่สิบ กิกะไบต์ใช่ไหม แต่พอเป็นเดือนที่สอง ให้คุณกดรหัสใหม่ที่ผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ เน็ตแถมมันจะได้เพิ่มเบรก ยี่สิบ กิกะไบต์ รวมเป็น สี่สิบ กิกะไบต์ อันนี้ทั้งคนที่กำลังจะสมัคร แล้วก็คนที่สมัครใช้งานไปก่อนหน้านี้เลยนะครับใครที่กำลังเจอปัญหาว่า เฮ้ย ฉันกดรับเน็ตแถมเดือนที่สองไม่ได้ ก็สามารถใช้รหัสจากในคลิปนี้กดรับแทนรหัสเดิมได้เลยครับ โอเค ทีนี้ก็ไปดูที่รายละเอียดของโปรที่มีการเปลี่ยนแปลงกันเลยนะครับ สำหรับโปรตัวแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นตัวนี้นะครับ แพ็กเกจเดือนละ สองร้อย บาท ตัวนี้จะให้เน็ตมาสองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส สามารถใช้งานได้เดือนละ ยี่สิบห้า กิกะไบต์ กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเน็ตแถมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตะกี้นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป การกดรับเน็ตแถมมันแยกออกเป็นสองรหัสแล้ว ของโปรตัวนี้รหัสสำหรับกดรับเน็ตแถมเดือนแรกจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออก จะได้เป็นเน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส มา สิบห้า กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองจะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์ สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออก จะได้เป็นเน็ตความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส มา สิบห้า กิกะไบต์เหมือนเดิมบวกกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็จะเท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานอยู่ที่เดือนละ หกสิบ กิกะไบต์เลยนะครับ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมดแล้วเนี่ย ความเร็วมันจะลดลงหรือติดฝับลงมาที่ สามแปดสี่ เค บี พี เอส ครับ ส่วนเรื่องค่าโทร โปรตัวนี้จะมีค่าโทรทุกเครือข่ายมาให้เดือนละ ห้าสิบ นาทีนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สองร้อย บาท แล้วกดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองศูนย์ศูนย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โปรตัวต่อไปที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นเหมาเหมาสองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวโปรจะให้เน็ต max speed มาเดือนละ สิบ กิกะไบต์ กับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาให้ สี่สิบห้า กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถมเดือนแรกรหัสจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเจ็ดสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา สิบ กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองจะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสองห้าศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา สิบ กิกะไบต์เหมือนเดือนแรก บวกกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มอีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็จะเท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานอยู่ที่เดือนละ แปดสิบห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วพอคุณใช้เน็ตจากความเร็วหลักหมด ความเร็วมันจะปรับลดลงมาเหลือ สามแปดสี่ เค บี พี เอส ในส่วนของค่าโทร โปรตัวนี้จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าใครสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองแปดสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ สำหรับโปรตัวต่อไปก็จะเป็นเหมาเหมาสามร้อยนะครับ ตัวโปรจะได้เป็นเน็ต max speed มาเดือนละ ยี่สิบ กิกะไบต์ บวกกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ให้คุณอีก หกสิบ กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกรหัสจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์ ส่วนเดือนที่สองจะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสามศูนย์ศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์เหมือนเดือนแรก แล้วก็จะมีเพิ่มเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ไปเพิ่มอีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็จะเท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตความเร็วหลักหมด มันจะติดฝับหรือลดความเร็วลงมาที่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส ให้แบบไม่อั้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องค่าโทรตัวนี้ก็จะได้เป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีให้ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณสนใจสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อย บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองเจ็ดสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นโปรในกลุ่ม Entertainment นะครับ จะมีทั้งเน็ตแล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของความบันเทิงมาให้ด้วยนะครับ ตัวแรกจะเป็นโปรเน็ตไม่จำกัดสำหรับเล่นแอป YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ตัวโปรจะให้เน็ตมาสองส่วน ส่วนที่เป็นเน็ตไม่อั้นเนี่ยจะอยู่ที่ความเร็ว เจ็ดจุดสอง เอ็ม บี พี เอส ส่วนนี้เอาไว้ใช้งานดู YouTube แล้วก็ TikTok เป็นหลักเลย ถ้าเป็นสองแอปนี้นะครับ คุณดูได้ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณ ไม่จำกัดเวลาในการดูเลย คุณจะเปิดทิ้งเปิดขว้างยังไงก็ได้ดูได้หมดนะครับ กับเน็ตอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเน็ตสำหรับใช้งานแอปอื่นๆนะครับ แต่จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว สิบ เอ็ม บี พี เอส สามารถใช้งานได้เดือนละ ยี่สิบ กิกะไบต์ ส่วนนี้คุณจะได้รับไปทันทีหลังจากที่คุณสมัครโปรเสร็จเลย กับเน็ตอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเน็ตแถมครับ สำหรับรหัสในการกดรับเน็ตแถมเดือนแรกจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ต max speed มา ยี่สิบ กิกะไบต์ ส่วนในเดือนที่สองจะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสามห้าศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก จะได้เป็นเน็ต max speed มา ยี่สิบ กิกะไบต์เหมือนเดิม บวกกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มให้อีก ยี่สิบ กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับว่าในเดือนแรกคุณจะได้เน็ตสำหรับใช้งานแอปอื่นๆไปเดือนละ สี่สิบ กิกะไบต์ แต่ในเดือนที่สองถึงเดือนที่หกเนี่ยมันจะได้เพิ่มมาอีกเป็นเดือนละ หกสิบ กิกะไบต์นะครับ แล้วพอคุณใช้เน็ตในส่วนที่สองหมด มันจะติดฝับหรือลดความเร็วลงมาที่ สามแปดสี่ เค บี พี เอส แล้วก็ในส่วนของค่าโทร โปรตัวนี้จะไม่ใช่โทรแบบไม่อั้นนะครับ แต่จะมีเป็นค่าโทรทุกเครือข่ายมาให้เดือนละ หนึ่งร้อย นาทีครับ ราคาโปรตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจสมัครตัวนี้ก็เติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสามสองสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกได้เลยครับ สำหรับโปรตัวต่อไปก็จะเป็นเหมาเหมาสามร้อยห้าสิบ นะครับ จะเป็นโปรเน็ตบวกกับสิทธิ์ในการดู AIS Play Asian ครับ ไปดูกันที่ตัวเน็ตก่อนเลยละกันนะครับ ตัวโปรจะให้เน็ต max speed มาเดือนละ สิบ กิกะไบต์ บวกกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ไปให้ สี่สิบห้า กิกะไบต์ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถม เดือนแรกจะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์ รหัสในการกดรับเดือนแรกจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออก ส่วนเดือนที่สองจะเปลี่ยนเป็นรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน สองสามห้าศูนย์สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออก จะได้เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดมา ยี่สิบ กิกะไบต์เหมือนเดือนแรก บวกกับเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส มาเพิ่มอีก ยี่สิบ กิกะไบต์ ก็เท่ากับว่าในเดือนที่สองเป็นต้นไป คุณจะมีเน็ตความเร็วหลักไว้ใช้งานทั้งหมดอยู่ที่เดือนละ เก้าสิบห้า กิกะไบต์นะครับ แล้วหลังจากคุณใช้งานเน็ตจากความเร็วหลักหมดเนี่ย มันก็จะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ สามแปดสี่ เค บี พี เอส ครับ ส่วนเรื่องโทรตัวนี้จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายครั้งละ สิบห้า นาทีมาให้นะครับ แล้วก็นอกจากเน็ตกับโทรที่พูดถึงเนี่ย ตัวนี้ยังจะพ่วงสิทธิ์ในการล็อกอินเข้าดูคอนเทนต์จากทาง Viu วี ที วี และก็ iQIYI ที่เป็นสิทธิ์ของแพ็กเกจ AIS Play Asian มาให้ด้วย สำหรับรายละเอียดของ AIS Play Asian เนี่ย ถ้าใครสนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าดูเสร็จแล้วคิดว่าโปรตัวนี้น่าสนใจ อยากจะสมัครโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสามหนึ่งสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกได้เลยครับ ย้ำว่ารหัสสำหรับรับเน็ตแถมของทุกโปรที่เราพูดถึงในคลิปนี้เนี่ย คุณต้องกดรับเองทุกเดือนนะครับ แล้วก็ต้องกดรับภายใน เจ็ด วันหลังจากที่คุณต่อโปรเรียบร้อยแล้วด้วย ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้ว มันจะถือว่าคุณสละสิทธิ์เน็ตแถมไปเลยนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาที่มีการอัปเดตทั้งหมดของเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนโปรตัวอื่นเดือนนี้ก็ยังต่อมาครบทุกตัวตามเดิมเลย ถ้าใครสนใจอะไรยังไง ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด หรือรหัสกับราคาจากหน้าเว็บไซต์ของเราได้ตามเดิมเลยนะครับ เว็บนี้นะครับ Misterfharl ดอท คอม ครับ M I S T E R F H A R L ดอท คอม ครับ หรือถ้าคุณยังไม่แน่ใจเรื่องโปร ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า หรือกลัวว่าสมัครเองแล้วมันจะสมัครไม่ได้ ต้องการจะให้ผมสมัครให้ก็แจ้งมาได้นะครับ ใครที่ต้องการจะให้ผมสมัครให้ก็แอดไลน์แล้วแจ้งโปรที่ต้องการมาได้เลยครับ ไลน์นี้นะครับ แอด Misterfharl นะครับ มีแอดนำหน้าแล้วก็ M I S T E R F H A L ครับ แอดมาเสร็จก็แจ้งเบอร์แจ้งโปรที่ต้องการมาได้เลยครับ โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ